15 นาที นั่งดีๆนั่งดีๆยืดตัวตรงๆตั้งแถวดีๆกับว่าแถวบ่ตรงบันไดบ่ ยืดตัวตรงๆวันอังคารเข้ามาแล้วผ่านไปผ่านไปผ่านมือผ่านเว้นเข้าไปแต่ละมือแต่ละเว้น กิจกรรมต่อเนื่องต่อเนื่อง เพิ่นเอิ้นว่าความเปลี่ยนแปลง วันเวลามันเปลี่ยนไปนาฬิกา เดินไปเดินไปเดินหน้าไปนาฬิกากลืนกินเวลาคนไปคนไปมันก็กลืนกินตัวเวลาก็กินคนไปคนไปเรื่อยๆอีหยังสิเป็นสาระอีหยังสิเป็นประโยชน์ แนวใดเป็นสาระ แนวใดสาระหูจักสาระบ่ สาระแก่นสารแนวใดสิเป็นสาระแก่นสาร แนวใดสิเป็นประโยชน์ ในชีวิตเท่าเนี่ยควรสิพิจารณาเบิ่งควรสิเบิ่งเอาเพราะว่าวันเวลามันเปลี่ยนไปเวลามันสั่นเข่าสั่นเข่าตั้งแต่ครู่ตะกี้กันน้อยๆจังซี่เดี๋ยวนี้เฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้นผู้ใดก็ได้แต่กี้มาจ่อยๆเดี๋ยวนี้ครู่ก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นก็มี อันนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงมันบ่เที่ยงมันบ่แน่จักสิอ้วนจักสิจ่อยผู้สิจ่อยลงก็คือสิบ่ทันได้เห็นเห็นแต่ผู้อ้วนขึ้น แนวใดมันเปลี่ยนไป มันก็เอาคืนมาบ่ได้เวลามันเปลี่ยนไปก็เอาคืนบ่ได้สิ่งที่มันเปลี่ยนไปมันก็คืนมาบ่ได้มีตั้งแต่ว่าเฮ็ดปัจจุบันให้มันดีแล้วก็ พลิกต่อไปสู่อนาคตให้มันดีขึ้นไปอีกปัจจุบันนี่ดีอีหยังดีแน่ตัวอีหยังสิเป็นประโยชน์อีหยังสิเป็นสาระอีหยังสิเป็นแก่นสาร ยังเป็นประโยชน์เป็นแก่นสารเป็นสาระในชีวิตก็เอามาเฮ็ดอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เพื่ออีหยังเพื่อเป็นฐานรองรับต่อไปในอนาคตตัว รองรับผู้ใดต่อไปอีกก็เป็นคำถามต่อลงไปก็รองรับเจ้าของนี่แหละรองรับความเป็นอยู่ของเจ้าของรองรับความเป็นไปของเจ้าของ ความเป็นอยู่เป็นจังไดรองรับได้บ่ สร้างอีหยังสิเป็นประโยชน์สร้างอีหยังสิเป็นโทษขึ้นมาสร้างแนวเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เป็นบุญเป็นกุศลต่อเจ้าของเป็นผลดีต่อเจ้าของสร้างแนวเป็นโทษก็เป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวรต่อเจ้าของ ส่งผลให้เป็นได้ทุกข์ตัวเกิดเป็นทุกข์ขึ้นมาบ่มีสุขเด้บ่เป็นประโยชน์สุขเด้ แต่ว่าเพิ่นให้เบิ่งประโยชน์ประโยชน์สุข ประโยชน์สุข ประโยชน์สุขส่วนตนประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนท่านอีกมีสองอย่างอีกอุตคันว่าขยายลึกลงไปอีกก็คือประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ส่วนตนเป็นจังไดเนี่ยประโยชน์ส่วนรวมเป็นจังไดเนี่ย แนวใดสิเป็นประโยชน์ส่วน ตนเพิ่นว่าประโยชน์ส่วนรวมมาที่หนึ่งประโยชน์ส่วนตนมาที่สอง ประโยชน์ส่วนรวมก็คือ เพื่อสาธารณะเพื่อส่วนรวมเพื่อนั่นเพื่อนี่อยู่นำหมู่อยู่นำสาธารณะอยู่นำกลุ่มก็ต้องเบิ่งประโยชน์ส่วนรวมประโยชน์ส่วนใหญ่ขึ้นมาก่อนประโยชน์ส่วนตนมันหังสิได้ขึ้นมาเองเพิ่นว่า ประโยชน์สุขส่วนรวมเมื่อเห็นประโยชน์สุขส่วนรวมของมหาชนเป็นอันมากบัณฑิต พึงเสียสละประโยชน์สุขส่วนตนอันน้อยนิดนั่นตัวนี่มีพุทธพจน์ขึ้นมาเว้าไว้เพิ่นมาเว้ามาว่าไว้ท่านเห็นประโยชน์สุขส่วนรวมหลายกว่าก็ให้เสียสละประโยชน์สุขส่วนตน ส่วนมากท่านบ่เป็นจังซั่นมันมีแต่อยากเห็นแต่ประโยชน์สุขส่วนตนนี่ได้หลายกว่าอันส่วนรวม อันประโยชน์ ส่วนตนได้หลายบ่ได้แห่งดีแห่งดีบ่ได้ นี่เข้าได้เดี๋ยวบ่ได้ถอยออกได้แต่ได้หลายบ่ได้ว่าหลายบ่ได้ว่าพ่อจะเคือมีแต่ ยับเข้าเรื่อยมีแต่สิเอาหลายเข้าไปเรื่อยอันนี้ก็คือเกิดกิเลสแทรกขึ้นมาเกิดความโลภขึ้นมาเดี๋ยวบาดนี้ที่แรกก็ว่าสิเฮ็ดแค่ประโยชน์เฮ็ดสร้างประโยชน์สร้างประโยชน์ประโยชน์สุขให้แก่ส่วนตนประโยชน์สุขแก่ส่วนรวมนี่นะไปไปมาๆกลายเป็นว่าอยากหลายท่านแล้วอยากได้หลายกว่าเก่าอยากได้ประโยชน์หลายกว่าเก่าเกิดความอยากขึ้นมาอยากเข้าส่วนตนหลายกว่าก็กลายเป็นกิเลสขึ้นมาแทรกเข้ามาแทรกเข้ามากิเลสก็คือความโลภ กิเลสคือไฟเท่านั้นตัวบาดนี่ จากอัน ว่าสิเฮ็ดประโยชน์ก็กลายเป็นความโลภเป็นไฟเป็นฟืนเป็นไฟเผาเจ้าของนั่นตัวยามกลางคืนมาค่ำมา เก็งเลขคนที่บ่เซาว่าสิซื้อเลขห้าน้อยเลขลาวอยู่หั่นติถือตัวละบาท2 บาทเก่งซั่นตัว โอ้ยนายคัก แม่นบ่มวย ถือเลขห้าน้อยถือเลขลาวอยู่หั่นติเก็งเลขเป็นประโยชน์จะมันได้ประโยชน์หลายอันนั้นประโยชน์บ่เป็นก้าวตัวนั้นประโยชน์ นี่ก็เป็น <coughs> เรื่องของการ พิจารณาการคิดการอ่านเอามาเบิ่งเขาสิเฮ็ดจังไดเพราะว่าแขกคนมามื้อนี่กับบอร์ดการไฟฟ้าบอร์ดน้อยการไฟฟ้าบอร์ดชุดเล็กการไฟฟ้าสิมาเยี่ยมมาเบิ่งสมาร์ทกริดมากันเข้าไปเปิดเบิ่งตู้ไฟตู้หยังเนี่ยเบิ่งเคลียร์ทางเบิ่งหยังเนี่ยทางเข้าทางออกมีผู้เข้าไปเบิ่งบ่ ปัดกวาดออกเนี่ยเบิ่งพัดลมเบิ่งไฟเขาเจ้าสิเข้าไปย่างเบิ่ง อันอีหยังก็ขยะอยู่ข้างห้องพักครู่นั่นก็พากันเคี่ยวเนี่ยไม่กวาดไม่หยังก็สั้นซากลากสิลีกอยู่ถ้าอยากอายเขาเจ้าอะไรก็เคี่ยวออกเนี่ยเขาเจ้าถ่ายรูปไปบ่สิอยากอายเขา เดี๋ยวเบิ่งมีแต่ครูผู้สาวอยู่ เบิ่งตั้งแต่อันหน้าเจ้าของอันที่บ่เบิ่งรอบข้างสิ่งแวดล้อมเจ้าของบ่ต้องเบิ่งแต่ที่โต๊ะเจ้าของห้องทำงานเจ้าของรอบห้องทำงานเจ้าของจังซี่ล่ะอันนี้ล่ะเบิ่งทั้งประโยชน์ตนทั้งประโยชน์ท่านให้มันได้ไปนำกัน นักเรียนก็เบิ่งการต้อนรับปฏิสันถานเมื่อวานก็เว้าไปแน่แล้วการต้อนรับปฏิสันถานเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์แนวนึงเป็นเสน่ห์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้ามา เยี่ยมมาเยือนมาเกิดเป็นความประทับใจอยากมาเห็นอยากมาซอยอยากมาซอยเหลืออยากมานั่นมานี่อีกเกิดเป็นเสน่ห์เกิดเป็นพลังขึ้นมาอีกพลังดึงดูดเข้ามาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพิ่นว่านี่แหละประเทศไทยมัน ขับเคลื่อนโดยซอฟต์พาวเวอร์ขับเคลื่อนโดยวิจัยและนวัตกรรมสิ่งหมู่นี้ก็เป็นงานวิจัยเฮางานวิจัย พลังงาน ซึ่งกำลังสิได้รับความนิยมไปจนถึงว่าอาจสิเชิญผู้นำเอเปกมาเบิ่ง เพราะว่าอยู่นี่มีงานวิจัยอยู่นี่ วิจัยสมาร์ทกริดก็เฮ็ดแล้วไปแล้ว วิจัยอันที่สองก็เป็นวิจัยที่สองเป็นงานวิจัยโซลาร์แชร์ริ่ง ปลูกผักไว้ตารางแผ่นโซลาร์ กำลังสิเฮ็ดอยู่นี่วันที่ 12 นี่บอกว่าสิปลูกข้าวปลูกหยัง เฮ็ดกิจกรรมวันแม่แล้วก็สิปลูกข้าวนำบ่ วันที่ 11 วันที่ 12 นี่เบิ่งเอามื้อใดสิ อันนี้ครูพากันคิดเฮ็ดกิจกรรมเบิ่ง เชิญพ่อแม่มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ปลูกข้าว ดำนา ดำนาในกระถาง ปลูกข้าวในกระถาง เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นกิจกรรมขึ้นมา กิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระราชินี สมเด็จพระพันปีหลวงเพิ่น อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในงานวิจัย อีกงานวิจัยที่สามก็เป็นงานวิจัยรถเผาขยะเคลื่อนที่ รถเตาเผาขยะ อันนี้เป็นสามงานวิจัยอยู่นี่ มูลค่า 100 กว่าล้าน 110 เกือบ 120 ล้าน งานวิจัยอยู่โรงเรียนศรีแสงธรรม อยู่วัดป่าศรีแสงธรรมนี่ เขาเจ้าเขามาเฮ็ดมานั่นมานี่ มื้อวานนี่ก็ได้รับจดหมายจากมหาวิทยาลัยบอนของเยอรมัน มหาวิทยาลัยเก่าแก่ของโลกอันหนึ่ง ตั้งมา 200 กว่าปีแล้ว เขาก็เฮ็ดหนังสือเชิญมา เขาอยากมาเฮ็ดร่วมกิจกรรม เฮ็ดงานวิจัยนำอยู่นี่ เรื่องสิ่งแวดล้อมนำอยู่โรงเรียนศรีแสงธรรม อยู่วัดป่าศรีแสงธรรมนี่ แล้วก็สิเชิญหลวงพ่อไปมหาลัยบอนเขาเจ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงของโรงเรียนของอันพื้นที่เขาเจ้า เป็นซอฟต์พาวเวอร์ เขาเจ้ามาเห็นเขาเจ้าก็อยากมาเบิ่งอีกเนี่ย มาเห็นนักเรียนเป็นจั่งใด สมเป็นแหล่งพื้นที่วิจัยบ่ พื้นที่นวัตกรรมบ่ ซั่นตั๊ว บ่แม่นสิเล่นๆ เล่นๆ ลอยๆ อยู่ไปพอมื้อๆ หนึ่งจั่งซี้ก็บ่ถืก ต้องเบิ่งให้มันสอดคล้องกันกับการเปลี่ยนแปลง การพัฒนา การพัฒนาที่มันดียิ่งขึ้นของโรงเรียนขึ้นไป ก็เป็นประโยชน์ของส่วนรวม เฮ็ดเพื่อส่วนรวม เฮ็ดเพื่อส่วนรวม มันหังได้เป็นประโยชน์ส่วนตนไปนำอยู่ตั๊ว อันนี้ล่ะเว้าเรื่องประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมมันก็พ่วงกันไป หลายสิ่งหลายอย่างมันเกี่ยวข้องกันไป บ่แม่นว่าประโยชน์แล้วก็สิแล้ว มันบ่แม่น มันก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องกันไป เกี่ยวตัวครูแหน่ เกี่ยวตัวนักเรียนแหน่ เกี่ยวตัวโรงเรียนแหน่ เกี่ยวตัวผู้บริหารแหน่ ก็รวมเข้าไปเป็นก้อนเดียวกัน เป็นโรงเรียนศรีแสงธรรม เป็นวัดป่าศรีแสงธรรม อันนี้ก็เฮ็ดเพื่อส่วนรวม คันเฮ็ดเพื่อส่วนตนมันหังสิได้เอาเองดอก ประโยชน์สุข ประโยชน์ ชื่อเสียงเกียรติยศและประโยชน์มันค่อยสิมาเอาเองดอก มาหาเจ้าของเอาเอง เฮาให้ตั้งใจเพื่อสิเฮ็ดให้แก่ส่วนรวมซะก่อน คันได้ส่วนรวมแล้ว ส่วนตัวมันค่อยสิได้ สิไป สิมาเอาเอง มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกทั่วหน้ากันเทอญ